ท่านทั้งหลาย หลายคนที่พลาดท่าเสียทีกับสิ่งภายนอก แทนที่จะดูแลรักครอบครัวตัวเอง วิธีรักครอบครัวตัวเองคือทำความดีให้ตัวเองมีศีล มีธรรมะ มีคุณธรรม 1ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต 2ไม่ลักเล็กขโมยน้อย 3ไม่ประพฤติผิดในกาม ถ้าถือพรหมจรรย์ได้ยิ่งดี 4ก็คือไม่พูดจาหยาบคาย โกหก ปลดมดเท็จ ไม่พูดจาส่อเสียด ไม่พูดจาเพ้อเจ้อ เพ้อเจ้อก็หมายความว่าพูดอะไรที่มันตลกโปกฮาที่มันไม่เกี่ยวกับทำให้ใจนั้นมั่นคงในความดี ประการที่5สุรายาเมาบุหรี่ยาเสพติดทั้งหลาย เหล่านี้เป็นเรื่องที่จำเป็นในการดำรงชีวิต หมายถึงใช้ชีวิตไม่ต้องมีพวกนั้นไม่ต้องทำพวกนั้น ทำได้สถานเดียวคือทำใจให้บริสุทธิ์ให้ได้ คือเกิดมาทั้งทีฉะนั้นถ้าเราจะรักครอบครัว สิ่งที่สำคัญคือพ่อแม่เลี้ยงดูเรามา พ่อแม่บางคนนี่ก็อาจจะไม่ได้เลี้ยงดูเรา พ่อบางคนทำให้เด็กเกิดก็ไม่ได้มาดูแล แม่บางคนทำให้เด็กเกิด ก็ไปหาสามีใหม่แล้วก็ไม่ได้ดูแลเจอสามีใหม่นี่รำคาญเด็ก แบบนี้คือเราเนี่ยส่งใจออกไปข้างนอก คือมุ่งแต่จะหาความสุขทางเพศใส่ตัว แต่ลืมดูครอบครัวที่เลี้ยงดูมาหลายคนพลาดท่าเสียทีแบบนี้ อย่างนั้นนะคุณธรรมเนี่ยควรจะมาเรียนเสีย พ่อแม่เองก็เริ่มทำตัวให้ดีได้ ก็รีบทำซะ ก่อนที่เวลามันจะหมดสิ้นลง โลกเวลานี้ก็เห็นแล้วว่ามันวิกฤต มีโรคระบาด แทนที่เราจะประเทศคับขันขนาดนี้น่าจะช่วยเหลือกันคนละไม้คนละมือ ก็ดันมาทำอะไรที่มันแบบที่มันจะหาเรื่องให้มันฉิบหายกันไปหนักเข้าไปอีก ก็แล้วแต่ท่านนะ ที่นี่ก็สอนเรื่องแต่คุณธรรมอย่างเดียว คือเราก็ไม่ได้ว่าถือว่าเป็นเสรีภาพนั่นแหละ แต่ว่าสอนเรื่องใจให้มีคุณธรรมความดีเนี่ย อันเนี้ยมันน่าจะทำอยู่กับใจเรา ก็คือเป็นคนดีของพ่อแม่ อย่าพูดจาอะไรที่ไปรับจ้างเข้ามาแล้วก็พูดอะไรด่าว่าเขาจากความเกลียดชัง นรกมันมีจริงๆ ไม่ใช่ว่ามองไม่เห็นแล้วก็ไม่เชื่อ ก็สุดแท้แต่เพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะพูดกันว่าใช้วิจารณญาณ ความจริงมันก็คือความจริง เรารู้ไม่ถึงความจริงนั่นแหละ เลยต้องวิจารณญาณหนักหน่อย แต่ง่ายๆ ให้จิตใจมีศีลมีธรรมมีคุณธรรมพอ มาเรียนกันซะ มาเรียนกันซะ 5กุญแจปลดล็อกความทุกข์ สวัสดี